รัฐบาลไทยงวดนี้ แสดงความดีใจกับท่านที่ถูกหกสี่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ งวดหน้าท่านจะได้เห็นคลิป ของผม ได้ มาวันนี้ครับ ลาวพัฒนา ขอให้แตกเหมือนรัฐบาลไทยนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของผมทุกคลิป ลาวพัฒนาวันนี้ ขอให้แตกสามตัวตรงๆนะครับ ขอให้โชคดี ปังปังปัง เด้งเด้งนะครับ ขาวิ่งขาลูด จัดเลยครับ วันนี้ต้องเป็นของเรา ขอให้แตกสามตัวครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ ไปให้ท่านอื่นๆได้เห็นด้วยนะครับ วันนี้ต้องเป็นของเราครับ ลาวพัฒนา